การนะครับผู้บริหาร โรงพยาบาลจิตเวชนี้ที่ให้เรื้อรังพิการทุพพลภาพเป็นภาระแก่ น้อมกายถวายพระ สักการะสัมมาสัมพุทโธภควา นะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะโตภควตาธัมโม ติปันโนภควโตสาวก
มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสะสีลานิยาจามะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
1,000 บาทที่บาทท่านที่จ่าย1,000 บาท ทางจิตเวชสงขลาราชนครินทร์นะคะ นอกจากนั้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะเดินชมนิทรรศการนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปยังห้องประชุม 50 ปีนะคะ เพื่อเริ่มพิธีพระนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญที่ห้องประชุมชั้น 5 นะคะ เราจะ
อะไรอย่างเงี้ยงานก็เหมือนกับว่าเราตอบแทนคุณโรงพยาบาลแล้วกันนะคะ ค่ะ พี่ตาเนี่ย
จะได้มีหมอคนเดียวนะก็ได้มาเป็นไปครับ